ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง1kung Running นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับซึ่งเป็นงานวิ่งลำปางมาราธอนนะครับ ก็วันนี้รับบท pacer นะครับนี่ครับ สำหรับวันนี้ผมก็รับผิดชอบเวลา4ชั่วโมง30นาทีนะครับ นี่ครับลูกโป่ง ตอนนี้ก็รอเวลางานจะเริ่มเปิดตัวนะครับก็จะเป็นช่วงที่ นักวิ่งแล้วก็ pacer มาเตรียมตัวกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบงานนะครับ
พร้อมมาก สำหรับทีม pacer ของเราวันนี้นะคะ ทีมลูกโป่ง Running นะคะ ของการ วิ่งลำปางมาราธอนของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เลี้ยวซ้ายปุ๊บปั๊บห้วยปากกังไง แล้วเคยฟังกันเนาะ
ณจุดนี้กิโลเมตรที่3นิดๆนะครับ มาถึงหน้า ค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับ ครับณตอนนี้ก็อยู่ในกิโลเมตรที่ 4 นิดๆนะครับ ก็วิ่งกันมาด้วยเพชรเฉลี่ย 6.20 ถ้าดูตามลายทางก็ เนี่ยครับ นักวิ่งก็จะแบ่งกันเป็นกลุ่ม กลุ่มย่อยๆนะครับ บ้างก็ เกาะ pacer ไปบ้าง ก็กระจายตัวกันเป็นกลุ่มๆนะครับ กิโลเมตรที่ 10 นะครับ ครับเวลาตอนนี้ก็ 4:06 น.ครับ กับกิโลเมตรที่ 10 นิดๆนะครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมแวะ ปวดฉี่นะครับ เดี๋ยวต้องวิ่งกลับไปเข้าขบวนกันนะครับ ครับแล้วข้างหน้านี้ก็เป็น กลุ่มลูกค้าที่ ติดตาม pacer 4.30 ครับ ครับและตอนนี้ฝั่งตรงข้าม นักวิ่งผู้นำ overall อันดับหนึ่ง สวนทางมาแล้วครับ โหนำห่างเลยนะครับ ที่สอง ยังไม่เห็นที่สองเลยนะครับตอนนี้ครับ ครับเมื่อกี้ โอเวอร์ออลอันดับหนึ่งก็ เพิ่งวิ่งสวนทางไปนะครับ ก็สวนกับ ผมในระยะ 16 กิโลเมตร พอดีนะครับ ซึ่งนำห่างมา แบบไม่มีผู้ตามเลยนะครับณตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นอันดับ2เลยนะครับ นี่ครับอันดับ2นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอันดับ3ตามมาติดๆเลยนะครับ กิโลเมตรที่ 18 นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะสวนทางกับ Pacer 415 นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดกลับตัว กิโลเมตรที่ 21 แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:14 นาทีนะครับ หน้าจุดกลับตัวที่กิโลเมตร 21
เอาเลย
ตอนนี้ก็ วิ่งมาได้ระยะทาง 23 กิโลเมตรนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ยังมี นักวิ่งสวนมาเป็นระยะระยะนะครับ ในส่วนของ Pacer 4.30 นะครับ ตอนนี้ มีลูกค้าสนใจ ติดตามไปด้วย 2 คนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้าข้างหน้ากันต่อนะครับ Pacer 5.45 นะครับ สำหรับทางวิ่ง ลำปางมาราธอนนะครับ ถือว่าเส้นทางเป็น เส้นทางที่น่าวิ่งมากนะครับ เพราะ เนี่ยครับ เป็นทางตรง ยาวเลยนะครับ เนินก็มีนิดๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับและตอนนี้กิโลเมตรที่ 26 นะครับ เราก็ได้ ลูกค้าเพิ่มมาอีก 2 คนนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 4 คน ก็ยังมี นักวิ่ง อยู่ในเส้นทาง เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กิโลเมตรที่ 32 นะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มสว่าง ก็ เหลืออีก 10 กิโลเมตรนะครับ ครับตอนนี้กิโลเมตรที่ 35 เราก็ได้ลูกค้าใหม่อีก 2 คนนะครับ
ขอบคุณด้วยครับ
กิโลเมตรที่ 35 นะครับ
เหงาเหงาเลยอ่ะ
กิโลเมตรที่ 38 ครับ ครับ
430
ครับตอนนี้ก็วิ่งมาถึงหน้าค่าย สุรศักดิ์มนตรีนะครับ นักวิ่งข้างหน้าหายไปหมดเลยนะครับ นี่ pacer 4.30 ครับ แต่ คนหายไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนกันหมดนะครับ อันนี้กิโลเมตรที่ 41 นะครับ ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ ตอนนี้ มาถึงเส้นชัยแล้วครับ
สำหรับท่านที่มีผลรางวัลห้อยคอแล้วขออนุญาตที่เต็นท์สีน้ำเงินด้านข้างเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีผลรางวัลแล้วขออนุญาตเต็นท์สีน้ำเงินด้านข้างได้เลยนะคะรายงานตัวเรียบ
ครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยเวลา4 ชั่วโมง 29 นาทีนะครับ นี่นะครับคูปองอาหารนะครับ
อันดับที่ 2 ค่ะคุณอุดมสินสกรนะคะ
เราก็ มา หาแลกที่ซุ้มอาหารกันนะครับ
2 ชั่วโมงค่ะ
ครับก็วิ่งจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการวิ่ง pacer
เม่นเขียวค่ะ3 ชั่วโมง 17 นาที39 วินาทีนะคะ
4.30ระยะ full มาราธอนวันนี้นะครับ ก็ทำเวลาไปได้4 ชั่วโมง 29 นาทีนะครับก็เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ บรรยากาศก็ ใช้ได้เลยนะครับอากาศค่อนข้างจะดีเส้นทางก็ วิ่งง่ายนะครับเป็นทางตรงยาวๆ ก็ เหมาะสำหรับการมาทำ New PB ที่ สนามนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่
ช่วงนี้โดนแซว
EP หน้านะครับสวัสดีครับ
แซวตลอด ยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวขอมอบอีก